สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับร้านมิวกะแมคทอยส์ครับผมลำนี้จะเราเราจะมองเห็นว่าส้มดำนะผมเห็นแล้วก็เออสวย พอดีน้องเขาบินมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่เขาน้องนะน้องบิน แล้วคราวนี้ปัญหาก็คือลำนี้นะครับเกินก่อนเกินก่อนเลยเมื่อคืนทำไป จบแล้วนะครับอันนี้ก็คือพร้อมเล่นละ แต่ที่จะโชว์ก็คือสีมันคลาสสิกดีมันสวย เหมือนสปอร์ตเลยนะครับ ส้ม ดำนะครับ นี่เลย <coughs> อีกหนึ่งไอเดีย ชึบ จับกล้องจับโทรศัพท์นะ ก็ จะเห็นว่า สวยนะ ถือว่าสวยเลยครับ พอดี น้องเขาบิน ชนกับต้นไม้น่าจะต้นไม้นะ ชึบ แล้วคราวนี้ขามันหักนะ ขาหักนะครับขาหน้าขวาหักครับผมก็เปลี่ยนขาหน้าขวาให้ไปแล้วนะครับแล้วก็มี request ว่าก็คืออยากจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุด ฝาครอบนะครับเพราะว่าฝาครอบมันเป็นรอยอยากได้ฝาครอบที่มันเป็นสีดำสวยๆนะก็อ่ะจัดเข้าไป พอใส่เข้าไปเฮ้ยสวย อีกหนึ่งไอเดียนะครับ Aviator นะครับ แปดแปดหนึ่งหนึ่ง pro นะครับสีส้ม ถ้าใครอยากได้ อะไรที่มันไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาก็ลองลอง หาฝาสีดำมาใส่เหมือนกับที่น้องณัฐกรน่าจะน้องณัฐกรนะ ผมไม่ได้ทำวิดีโอนะครับช่วงนี้ผมผมพยายามเคลียร์เคลียร์ที่ที่อยู่ในร้านนะครับเคลียร์ก็เลยไม่ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอยาวๆแล้วก็ตัดต่อยาวๆให้ผมขออนุญาตใช้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ <coughs> ให้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า ถ้ามานั่งตัดต่อด้วยมันค่อนข้างยาวแล้วมันทำให้ตัวเองไม่มีเวลาทำตัวอื่นนะครับตอนนี้ผมจะพยายามเคลียร์โดรนออกไปให้มันทันให้ให้ให้หลายๆคนที่ส่งมาซ่อมนะครับได้เล่นทันทันปีใหม่เนาะเพราะอย่างวันนี้ก็ยี่สิบเท่าไหร่แล้วยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเข้าไปแล้วนะครับจะพยายามเคลียร์นะครับพยายามเคลียร์ให้อย่างลำนี้ก็เอ่อ เหลือลองบินนะครับลองบิน ลองทดสอบบินเพราะเพิ่งเสร็จเมื่อคืนตีหนึ่งนะ เสร็จเมื่อคืนตีหนึ่งก็ จบแล้ว ที่เหลือลองระบบ นะครับประกอบเสร็จแต่ยังไม่ได้ test อะไร ลองระบบลองบินนะครับแล้วก็ส่งรายการแพ็คส่งกลับให้น้องเขาโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนท่านไหนที่ที่ส่งโดรนมาซ่อมแล้วก็รออยู่ก็ รอนิดนึงนะครับ ผมพยายามไล่เคลียร์ให้อยู่สังเกตว่ามันจะไม่ค่อยมีคลิปที่เป็นคลิปยาวๆออกมานะครับ เพราะว่าผมผมตอนนี้ผมกำลังไล่เก็บไล่เก็บอ่าเก็บงานอยู่นะครับ เก็บงานภาคพื้นอยู่เพราะว่า ไปนั่งตัดต่อคลิปด้วยมันมันไม่ทันจริงๆนะครับ ผมอยากให้ได้เอาไปเล่นช่วงปีใหม่กันทุกคนนะ ที่ส่งส่งมานะ แต่ว่ามันก็ก็น่าจะมีหลายลำที่ไม่ทันแน่นอนปีใหม่ ก็คงก็คงต้องส่งช่วงหลังปีใหม่ไปนะครับ อาจจะเป็นส่งให้กันปีหน้าเลยนะใช้คำว่าปีหน้าเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ ถึงผมจะไม่ได้ตอบนะครับ ก็สามารถแอดไลน์แล้วก็สอบถามเข้ามาเป็นการส่วนตัวได้นะครับ เนื่องจากว่า มันมีหลายประเด็นเนาะก็ก็ก็ลองลองทักทายเข้ามาสอบถามเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับ เกี่ยวกับปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับการเล่นนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาครับผมผมยังไม่ได้เปิดอ่าน ผมก็จะ ท่านไหนที่ส่งเข้ามาแล้วผมยังไม่ได้เปิดอ่านนะอย่าเพิ่งน้อยใจ เพราะว่า ผมเข้าใจว่าถ้าผมเปิดอ่านหมายถึง ผมจะต้องเคลียร์กับคนคนนั้นให้จบ คือต้องอธิบายให้เข้าใจ คือต้องคือทุกท่านที่ถามเข้ามาส่วนมากมันคืองานปัญหานะครับ ผมก็จะจะยังไม่ได้อ่าน เนื่องจากว่ามันมีหลายคนที่ส่งเข้ามาแล้วปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ การอธิบายให้ใครสักคนเข้าใจในเรื่องที่มันมันมันไม่เข้าใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าคำถามมันไม่ใช่คำถามเดิมๆ มันเป็นคำถามที่ใหม่ๆตลอดนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ สิ่งที่ดีสำหรับผมด้วย เพราะผมจะต้องวิ่งหาหาคำตอบที่มันใช่จริง ๆ มาตอบให้นะครับ ก็จะประมาณนั้น อันนี้เอาคร่าวๆนะครับ ส่วนลำนี้ก็เหลือทดสอบลองบินแล้วก็ส่งกลับให้น้องเขานะครับลำนี้ส่งมาจากจังหวัด จังหวัดอะไรวะนะภาคใต้อะ ชุมพรหรือที่ไหนสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมต้องเปิดดูอีกที โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดี ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ คริสต์มาสแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับ